เออ เอออร่อยอร่อยสวัสดีนะคะ วันนี้
น้ำมะพร้าว
ช่องพังซากุระ family ได้น้ำมะพร้าวมานะ หัวกินอร่อยใหญ่เลย พอควานสัตว์ก็มาช่วยทำความสะอาดวันนี้สงสัยไม่ได้เดินนะครับดู บรรยากาศไม่เต็มใจนะคะฝนฟ้า ฝนฟ้าครึ้มฝนนะคะคงจะไม่ได้เดิน อ่ะ กินน้ำมะพร้าวนะคะ ชอบมากๆเลย โอ้ เก่งเก่งเก่ง เออ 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 เคยบุญงอยเด้ดิ่ง เคยได้กินนะคะ เออหวานหวานหวาน หอมหอม หอมน้ำมะพร้าว เออเออดู เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก เร็วๆไม่ทันใจ
เออ
ยิงงอดแกละโบ ควานก็มาทำภารกิจนะคะเห็นไหม
ดู ดูเนี่ย ดูเนี่ยดู ดู
ก็เลยดึงเราดุมาดี
มักกับเด็กอ่อย นี่เนี่ย
งานเดียวละบ่
งานเดียวนะ
นั่นละเป็นงานเดียวละบ่ เย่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 
แล้วมันแล้วบ่หวี
หมดแล้ว
บ่หวีบ่หวีบ่หวี
โกหกโกหก
บ่หวีบ่หวีบ่หวี
ตัวตัว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญบ่เอาอีกบ่ เย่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  เย่ดีดดีด ได้กินน้ำมะพร้าวละดีด เขียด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 โดนให้กินอะไรอะไรอะไร
อ่า
เย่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 โมโหแล้ว
ดูมา อืม
เออเออเสร็จแล้ว
เออ
หอมหอม
เออ ยิ้ม มดไม่เล่
แล้วยายเอามากี่ขวดมันมีเยอะดูแต่ไม่กล้าเอาแบ่งกัน ให้คนอื่นลองบ้างให้คนอื่นแต่ทูนหัวชอบกินนะคะ
เราเลย
นี่นะคะ เห็นยายมาก็ลอง กินน้ำผลไม้นะที่เขาเคยได้กินนะคะ โอ้น้ำน้ำนั่นน้ำมะพร้าว
มาประเทศ
ตกอีกแล้วนะคะฝนตกอีกแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับหมดแล้วจ้ะ หมดแล้วล่ะ เอ๊ะ กินน้ำมะพร้าว
มาจากน่ะไหน
นะ ตกตกเดี๋ยวนี้เลยนี่ <laughs> บรรยากาศนะคะ ตกแน่นอน ตกความสะอาดนะ ไม่ได้เดินช่วยทำความสะอาดนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแล้วหัวหน้ามาแล้ว
มาแล้วบ่ มาแต่รถ โอ้ เออ ควัน พอควันเขียวมาแล้วได้ยินเสียงจำได้ นู่นนู่นใครมาหนู นู่นใครมาหนู ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย ฮะ นู่นทางนู่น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  พุ่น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  ทางพูนทางพูน เยอะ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  เยอะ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  เยอะเยอะ ธรรมดาแหละหน้าฝนเนาะ ธรรมดาและหน้าฝนเนาะล่ะ
น้ำพ้นบ่อนาน ดีน้ำพ้นบ่น้ำพ้นต้องทับใจ
อ๋อก็หน้าฝนแหละ หน้าฝนแล้วน้ำก็จะท่วมอีกมั่งปีนี้เขาว่าขึ้นถึงนี่แล้วนี่ น้ำมูลน้ำชีนี่ สวัสดีครับ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ตัวจุบีไล่หรือ จุบี
ก็ตัดหญ้ามานะ
ตัวจุบีไล่
หญ้าก็ตัดทุกวันก็จะหมดแล้วค่ะสวนนี้ สับปะรดก็สั่งแล้วนะคะ สั่งสับปะรดแล้ว ฮะ เออลือๆฮะจิบโลจิมส้มแล้วจะแล้วนี่ ตลาดโยมจิบโลจิม เออพอจิบโลนึ
เนี่ยไล่มือตัวปุ้ย
จะมาเนี่ยจะบินจะ สมุยสมุยละว่านะบุญเจ้า
เออลือๆจิบโลเลย
เอาเลยเอา ก็บุญด้วยเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวแล้วให้ เดี๋ยวได้ให้บุญงานตัวไอ้ก็รับบุญนี่ก็กำบังไว้น้องเนี่ย
ไอ้
ตั้งใจไปแล้วกินไอ้ไม่จะเอไม่กี่โดนเลย
มักไงกล้วยจั่ว
โอ้ช่วยช่วยก็จะช่วยไปชื่อบืนบ่มา
ช่วยคุณกลัวจะมากับย่าแล้วช่วยกัน
โอ้ยเลย โอ้ย
เออเจ๊ช่วยให้นี่เจ๊
น้องทูนหัวอดเที่ยวอีกแล้ว เอ๊ะเที่ยวอะไรก็มันควายวัวดีกว่า
จะมาครบนะคะแต่ ออกเดินไม่ได้นะคะเพราะว่าบรรยากาศฝนจะตก แต่ก็มาครบทีมเลยนะคะ
เนี่ยส่งมาเองครบมาเอง
นะ
นี่ ไปไปด้านหน้ามวยทุกมือทุกตักแล้วไหม
เนาะ
ดูดูดูจะคืนกวงลบ โอ้ยแต่สำคัญอย่างหมาอยู่เนี่ยไล่ไม่เอานะพูด
มาแต่แต่
ทำได้ที่ไม่ได้ครับเนี่ยเนี่ยมันเป็นรถต่อเลย
เราส้มเนาะ ลุบๆไปเลย นี่นะคะเอ๊ะดีใจนะคะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นะ นะ เอ๊ะสิมัด เย้ ดีใจดิ สิย่างบ่มื้อนี้คุณสิถามจังซี่แหล้วเนาะ ว่าผมเดินน้อย เอ๊ะเอ๊ะจูงมือไปแล้ว ดึงมือไปแล้วไปไปพาออกน้อยพาผมออกน้อย
พาผมไปเที่ยวน้อย พาผมไปเที่ยวน้อย พาผมไปเที่ยว เนี่ยดูจับครับพาผมไปเที่ยวน้อยผมอยากไปเที่ยว
ก็คือดึงมือสักระ
เข้ามาเล่นกับผมน้อยเข้ามาเล่นกับผมน้อย
เอามาเลยกระบงน้อยเหรอ เที่ยวเลยนะครับ
เห็นเห็นบันไดได้
ผมอยากไปเที่ยว
จำได้
ครับจับมือจับมือ ครับครับจับมือครับ
คุ้นคุ้นคุ้น
อยากให้ท่านไปเล่นด้วยครับแล้วก็เหมือน ตึกนะครับน้องคิดอะไรอยู่นะครับ ครับคือ ไปเที่ยวนะครับ
เอ้ดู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 
แล้วแล้วผมอยาก
ดูดู
นี่ครับ
เยอะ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 
ผมอยากไปเที่ยวผมอยากไปเที่ยว
เยอะเยอะ เยอะเมื่อไรเนาะเมื่อไร เมื่อไรจะมัดเมื่อไรจะมัด เมื่อไรจะใส่ข้อโอ้เบตะเบะมาอยู่ไหม
เอา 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 อดเที่ยวเลยวันนี้อดเที่ยวเลยรู้ไหมอดเที่ยวเพราะอะไร ฮะ อดเที่ยวรู้ไหมว่าอะไร นู่นนี่ไม่หรอกคนมันจะมาแล้วนู่นคุณหัวเอ้ยอย่าพาไปเที่ยวอยู่แต่ดูครับ
ฝนก็จะมา
นะครับผม
มาเดี๋ยวนี้เลยนี่
ตั้งใจนะครับ ตั้งใจว่าวันนี้จะพาน้องออกไปเที่ยวแต่
ดู คุณป้า
วันจันทร์ก็มาครับเตรียมความพร้อมแล้วครับเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ปูทีมอยู่ครับ
ตามมาความสัตย์
ครับนี่ครับ
เตรียมไว้หมดแล้วนะครับเตรียมพร้อมหมดแล้ว
เตรียม เตรียมพร้อมนะว่าจะพาออกไปเที่ยว
ก็หมดฐานะเอาไว้ทุกอย่าง
โซ่แล้วก็ เสื้อคอเสื้อคอ
พร้อมที่จะใส่พร้อมที่จะผูก
พร้อมที่จะไปนะครับพร้อมที่จะไปพาเที่ยวนะครับ
โอ้ดูดูนะคะดู
แต่ว่าสถานการณ์
โอ้โห
ไม่เป็นใจครับสถานการณ์ไม่อำนวยนะครับ
ตาอยู่เดินเลยนะ
ผมอยากเอาไปเที่ยวอยู่มาละเฮ้ย เฮ้ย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 
ถ้าก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe และกดติดตาม ให้กับช่องพังซากุระ เออในยางรถ สวัสดีค่ะ
มุนห้องเลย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 
เออ
เอาเร็วมุนห้องเลยเร็ว
ผมอยากไปเที่ยว ผมอยากไปเที่ยวผมอยากไปเที่ยว